อ่ะมาดูซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บไว้ทำปัญหา มาดูต่อ อันนี้ก็เป็นบทตั้งไอ้แก้ของของเรื่องนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการตั้งอรรถ ได้เลยที่ว่า มีบทตั้งและมีตั้งอัตโถ หรือไหนที่มีมีคำแปลว่าดังนี้เป็นต้นด้วย มีอาบาตว่าก็คือจะมีคืออิติ ตาบอดจากโถตาบอดเนี่ยเราต้อง ต้องจำไม่ได้ว่าต้องใส่มาในการตั้งอรรถที่ไม่มีอยู่ข้างหลังบทบทในบทอธิบายเนี่ยมันต้องใส่มาคือตั้งอรรถทุกครั้งต้องมีการตั้งอรรถ อ่านว่าอ่านว่า อันนี้แล้วก็ใส่ตัวประธานให้เขาเลยเวลาโยกมา สัมพันธ์เราก็ได้สัมพันธ์ง่ายๆคือ อารมณ์บุคคล ไม่พึงดูหมิ่นอย่างนี้แต่เข้าบทตั้ง ตถาปฏิสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปัทสะแห่งบทอิติว่ามาวะมันเยถะอย่างนี้ เวลาสัมพันธ์ก็ต้องสัมพันธ์ตถาเป็นตัวแรก ตถาตัวนี้เราโยกปเทสุเข้ามาตถาวิเศษณะของปเทสุปเทสุมันคือรูปถอนตัวที่หายไปก็คือ ตรงนี้เห็นไหมคือปัทสะต้องมีเป็นตัวปริติของบทตั้งก็คือตถาวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทารณะใน ปัทสะ แต่ปัทสะยังไม่สัมพันธ์เก็บไว้ก่อน แล้วก็เอามาเอาบทตั้งมาวะมันเยถะสรูปะในอิติ ตีสัพสรูปะในปัทสะถึงปัทสะแล้วก็สัมพันธ์เลยปัทสะคือมันเป็นมันเป็นการรับตัวถอนใช่ไหมปัทสะก็ นิทารณิยะ และแปลว่าแห่งในอโถก็และสามีสมถะในอโถ คือตัวเนี้ยถ้าท่องจำได้ก็จะดีเลยคือตัณหาวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทารณะในปัทสะมาวะมันเยถะสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปัทสะปัทสะนิทารณิยะและสามีสมถะในอโถ อโถเก็บไว้ก่อนยังไม่สัมพันธ์ ตรงนี้ เราถ้าเกิดเราขึ้นตัวประธานมาเราก็ใส่ตัวประธานคือปุคโลสัมพันธ์ได้เลยคือปุคโล เชกตาในอวชานยะอวชานยะอาหิบทจตุวจกนัสสะปฏิเสธะในอวชานยะอิติสัพพสุปะในอโถ อโถ ลิงกถะ ถ้าเกิดเราแปลอย่างหนังสือคือเขาจะไม่ใส่ปุคโลเข้ามา มันจะแปลว่าอนุญาตว่าไม่พึงดูหมิ่นดังนี้นะครับบทตั้ง ฉะนั้นเวลาสัมพันธ์เราอาจจะไม่ต้องใส่ปุคโลมาเป็นตัวประธานตั้งแต่แรกก็คือเอานัสสะปริเสธะในอวชานยะ แล้วอวชานยะก็เป็นอาขยานตบท อาขยานตบท กับตุ วาจกเราใช้คำว่าของแทนของปุคโล คือเราไม่เราไม่ใส่ตัวประธานมาแต่ว่า กุภาคต้องมีที่เข้าว่าเป็น กิริยากายะกิริยากายะของใคร จากนั้นถ้าเกิดเราใส่ปุคโลมาตั้งแต่แรกเราก็ปุคโลสัมพันธ์ไปเลยปุคโลสิกตาในอวชานิยะ อวชานิยะหายบทกับตุวจกนะสัพปริเสทะในอวชานิยะ ถ้าเราไม่ได้สัมพันธ์แบบนี้ก็ต้องสัมพันธ์อีกแนวหนึ่งคือนะสัพปริเสทะในอวชานิยะ อวชานิยะอาบทกับตุวจกของปุคโล ดีสัพพสรุปะในอโถอโถนิกถะ บทตั้งต่อมา อาจจะมาแก้ว่าปาภาษาตัวนี้ต้องแปลว่าซึ่งนะในคาถาเลยตั้งอ่านว่าอ่านว่าอ่านว่าซึ่งบาปหรือซึ่งกรรมลามก ดังนี้นะครับบทตั้งปทัสสะแห่งบทว่าปาปัสสะ ดังนี้ก็ปาปัสสะก็สรุปะในอิติ อิติสัพก็สรุปะใน ปัทัสสะปัทัสสะก็สามีสัมมัทธะในอโถ ส่วนปาปังปาปังมันมาแก้ตัวนี้ ฉะนั้นมันจะเข้าที่ไหนได้มันแปลว่าซึ่งอ่ามันแปลว่าซึ่งด้วยมันแก้ตัวนี้ เราต้องมาดูว่าปาปัสสะในคาถามันอยู่ตรงนี้ แล้วมันแปลว่าซึ่งเข้าในภูมิภาคตัวนี้ แต่ตรงเนี้ยมันได้เป็นจติกรรมะในอวมันเยถะแต่ตรงนี้มันเป็นรูปปาปัง ฉะนั้นมันต้องเข้าที่เดียวกับที่นี้เข้าแต่ไม่ใช่เรียกว่าเป็นจติกรรมะต้องเรียกว่าอุตกรรมะเฉยๆเพราะมันเป็นสุยพัฒน์แท้แล้วก็ปาปังก็เป็นอมุตตกรรมะในอวมันเยถะคือเอาในคาถามาช่วยเข้าของที่อยู่ในแก้ถ้ามันแก้เฉพาะบท ฉะนั้นปาปังตัวนี้อมุตตกรรมะในอวมันเยถะแต่ในอิติสัพพสรุปะในโถอโถลิงคถะ ฉะนั้นการตั้งอ่านมันต้องมีเดียโถมาทุกครั้งแล้วสำคัญไหม มันคือหนึ่งประโยคมันคือประโยคลิงคถะมันหายไปคือหนึ่งปอ ฉะนั้นตรงนี้ชะล่าใจไม่ได้ ต้องแปลให้ละเอียด ตั้งอ่านใหม่อันว่าอ่านว่าแกมาถึงตรงนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันอ่ามันเป็นเลขในซ้อนเลขในฉะนั้นเราก็ขึ้นประธานของ เลขนอกชั้นแรกมาก่อนมันมีสองชั้นเนี่ยเอาชั้นแรกก่อน อย่างว่าบุคคลณอวอวชานยะไม่พึงดูหมิ่น ซึ่งบาปหรือซึ่งกรรมลามกอย่างนี้ว่า นี่ ถามว่ากรรมลามกปาปังประธานมีมาน้อยอันเรา กระทำแล้วตั้งโยปาปังก็มาว่ากรรมลามกนั่น วิปัจจิสติจักเป็นผลกถาในการไล่ดังนี้ดังนี้นะครับผมตั้งนี่ครบบาทแล้วตัวนี้ตัวปกติของตัวนี้คือคาถาปัตตศาสตร์ แห่งบาทแห่งพระคาถาว่านามัตตังอาคมิสติดังนี้เวลาสัมพันธ์ก็นะมัตตังอาคมิสติสรุปะในอิติ คือบทตั้งเนี่ยเราไม่ได้แปลจากนั้นบทตั้งไม่ได้แปลก็เขียนภาษาบาลี ทั้งหมดเลยเป็นสรุปะในอิติก็คือนะมัตตังอาคมิสติสรุปะในอิติ ดีซับสรุปะในคาถาปัตตศาสตร์เพราะตัวนี้เป็นตัวเปิดมาคาถาปัตตศาสตร์ก็เป็นสามีสมถะในอโถอโถเก็บไว้ก่อน แล้วเข้ามาในประโยคของเขา เอาตัวนี้ก่อนปุคโล เสียกตาในอวชานยะอวชานยะอาภิบทกัตตุวจกนัสสปริเสทะในอวชานยะ เมื่อตัวประธานและภูมิภาค และตัวเก็บภูมิภาคเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราก็ต้องไล่มาตามลำดับเรายังไม่เอาเองมากับปาปังก็เอาตัวประธานกับภูมิภาคไปก่อนอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวสัมพันธ์ทีหลังก็จะถึงแน่นอน ก็เข้าเรียกในเลยก็คืออปมัตตกังวิสนะของปาปังปาปังพุทธกรรมะในกตังกตังกิตะบท
ต
กัมมวาจกเม อนะวิจกตาในกตัง เอตังวิสนะของปาปัง ปาปังเสกตาในวิปัจจิสติวิปัจจิสติอานิบทกัตตุวจก คาถาในการไรก็เป็นการสตมีในวิปัจจิสติ อิติสัพนี่เอวังเป็นตัวเปิดอิติสัพก็สรุปะในเอวังฉะนั้นเอวังที่เป็นตัวเปิดอิติอิติต้องเรียกชื่อว่าเป็นสรุปะนะ เพราะว่ามันไม่ได้มองเป็นกริยา ถึงจะเป็นกริยาวิเศษณะแต่เราไม่ได้มองเป็นกริยา ในอิติสัพก็สรุปะในเอวังเอวังสัพก็เป็นกริยาวิเศษณะใน อวชานยะปาปังอมุตตกรรมะในอวชานยะอิติสัพก็สรุปะในอโถ อโถก็ลิงกถะ ประโยคนี้เห็นไหมอันว่าอาจว่าแก้อยู่นี่ต้องอ่านอยู่นี่อันว่าอาจว่า ครั้นว่าฝนตกอยู่ประโยคแทรกวางไว้ต้นประโยคแปลก่อนได้เลย อันว่าภาชนะอันเป็นการแห่งดิน อย่างใดอย่างหนึ่ง อันอันคือสำนวนวิสนะส่วนอันอีกตัวหนึ่งสำนวนตัวนักวิตาที่ใส่เข้ามาตอนแปล ไม่ต้องใส่มาตอนสัมพันธ์เพราะตัวนี้ทำหน้าที่เป็นวิสนะธรรมดาธรรมดาไม่ได้เป็นคุณภาคใส่มาตอนแปลเท่านั้นคืออันว่าภาชนะเป็นการแห่งดินอย่างใดอย่างหนึ่งอันอันบุคคลเปิดแล้วซึ่งปากวางไว้แล้ว ปุรติย่อมเต็ม นิปาเตนะด้วยการตกลง แห่งหยาดอันนี้เป็นคติพัฒนะแห่งหยาดแห่งน้ำแม้หยาดหนึ่งหนึ่ง โดยลำดับ ฉันใด อันว่าบุคคลผู้เป็นพาล สั่งสมอยู่ตัวนี้คือตัวนี้คือตัวที่เป็นในคาถาขายไป คือว่า วัดเทโตพอกพูนอยู่ ปาปังซึ่ง
ปา
บาปหรือซึ่งกรรมลามก
เม
หน่อยหนึ่งแม้หน่อยหนึ่ง ย่อมเต็มนั่นเทียวด้วยกรรมลามกแล้วก็เอวังฉันนั้นอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ก็วัฏศาสตร์ก็เป็นตัวเปิดตัวตั้งวัฏศาสตร์แห่งบทอิติว่าอุทะปุมโพปิ ดังนี้เป็นต้นก็คืออุทะปุมโพมันคือตัวนี้เห็นไหมมันวางไว้แค่หนึ่งตัว แต่ว่ามันแก้มาถึงข้างล่างนี้ดูเลยมันแก้แก้มาถึงภาระปุกโล ที่สั่งสมอะไรตัวนี้ฉะนั้นแปลว่ามันแก้มันมันแก้เกินบทตั้งของมัน ฉะนั้นอิติศัพท์ตัวนี้ต้องแปลว่าดังนี้เป็นต้นด้วยเวลาเรียกชื่อสัมพันธ์อิติศัพท์ต้องเป็นเรียกว่าอาเทียถะ แล้วก็มาสัมพันธ์ก็อุทากุมโทปิสรุปะในติ อิติสัพอาทยถะในปัทสะ ปัทสะสามีสมณะในอัตโถ เข้าข้างในเทเวลักษณะในวัสเต วัสเตก็ลักษณะ กิริยา กุลาละภาชนังประธานสยกตาในปุรติปุรติอาภิบท กัตตุวจก มุขขังอวุตกรรมะในวิวริตวาวิวริตวาอุปาการกริยาในทพิตังแต่ตวาปัจจัยตัวนี้เข้าในทพิตังนะ อ่าทพิตังก็จะมีสุนัขของตัวประธานดังนั้นจะไม่ใช่เป็นกิริยาระหว่าง อ่าของข้างนอกจะเป็นกิริยาระหว่างเข้าในทพิตังซึ่งเป็นสุนัขของตัวประธานอีกทีหนึ่งดังนั้นวิวริตวาก็เป็นอุปาการกริยาในทพิตังทพิตังก็ดียังกิจิก็ดีวิเศษณะของกุลาละภาชนัง แต่ก็จะถาศัพท์แต่ว่าฉันใดอุปมาชตกะ ปีศัพท์อ่านี่เป็นอปีนะอปีศัพท์อปีศัพท์อเปกถะเข้ากับเอเกกัสสะ เอเกกัสสะ วิเศษณะของอุทะของอุทะกะพินทุโน ลูกะเป็นทุโนนี่เป็นจถีพัดนะ ตัวนี้ด้วยการตกเห็นไหมการความอันมันคือศัพท์นามกิจ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้ต้อง ต้องเป็นภาวะที่สมถะถึงเราจะดู นามกิจไม่ออก แต่ถ้าออกคำเพียงการ การนะ ความอย่างเงี้ยนี่คือศัพท์นามกิจ แต่นั่นคือ ตัวนี้เข้าตัวนี้ต้องเป็นภาวะพุทธกะพิทุโลภาวะที่สมถะในนิปาเตนะนิปาเตนะด้วยกรณะในปุรติอนุโภเคนะกโดโดยก็เป็นตติยาวิเสนะในปุรติ ตมาประธานภาละปุคโลเจกตาในปุรติปุรติอาบทกัตตุวจกเอวสัพอมะธารณะกับปุรติ แล้วก็ไล่มาตามลำดับอีกทีหนึ่งเอวังสัพอุปมายะจุตกะ ปีสัพอเปกถะเข้ากับโถกัง โถกังสองบท วิเศษณะของปาปัง ปาปังอาวุตกรรมะในอาจินันโตและวัฏเทโตเพราะว่าสองตัวนี้ มันมีการไขกันมันทำหน้าที่เหมือนกันดังนั้นตัวที่ซึ่งต้องเข้าในสองตัว ปาปัง ก็เป็นอาวุตกรรมะในอาจินันโต และวัฏเทนโตอาจินันโตก็ดีวัฏเทนโตก็ดีอภันตรกิริยาพบอยู่หลังตัวประธานอภันตรกิริยาของภาละ ปุคโลและมีการไข แต่นั้นตัวหน้าจะเรียกว่าวิวริยะตัวหลังจะเรียกว่าวิวรณะก็อาจินันโตวิวริยะในวัฏเทนโตวัฏเทนโต วิวรณะ ปาปัสสะอันนี้เป็นจถีทำแปลว่าด้วยก็เป็นจถีกรณะในปุรติอิสัมปสรุปะในอัตโถ อัตโถ ลิงกถะ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากไป ก็เรียน การสัมพันธ์ของอันเนี้ย ไปใช้กับแก้อื่นๆได้ ถ้าเข้าใจถ้าเข้าใจลักษณะการสัมพันธ์มันก็จะใช้เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับเรื่องอื่นได้ดังนั้นตรงความตรงทำความเข้าใจไว้สักเรื่องหนึ่ง นะท่านสมิระท่านธนพัฒน์ท่านพิชิต ท่านพงพุทธด้วยพงพุทธ ท่านพงพุทธตอนให้มาแปลให้สัมพันธ์เนี่ยมันก็พอไปได้ แต่ตอนสัมพันธ์จริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จไม่เสร็จเดี๋ยวก็ส่งไม่ส่งมันยังไงเนี่ย มันต้องทำให้เสร็จ ต้องสู้ๆอีกสองเดือนเท่านั้น เราจะอบรมบาลีแล้วมันต้อง ต้องเก็บทุกอย่างให้พร้อม
แต่อันนี้หรือเปล่าเวลาเวลาเขียนแล้วถ้าเกิดคิดคิดเยอะมันจะมันจะไม่ได้ไปไหนคือมันจะ คือสมมติทำบรรทัดหนึ่งแล้วไป ก็ต้องคำนวณไปเรื่อยๆเออแล้วพอคิดไปโอ้เฮ้ย <laughs> แล้วมันจะตัน
ก็ก็ตอนเขียนก็ตอนแปลอะถ้าเกิดการแปลเราต้องคุมประโยคให้ได้
อ่ามันต้องต้องพยายามคุมประโยชน์
ใช่แล้วติดนิสัยตรงนั้นเวลาแปลเราต้องกำหนดประโยคว่าเป็นประโยค
ต้องต้องไปคุมไปเอ่อต้องไปพยายามดักคุมประโยชน์ก็เลยจะปวดหัว
สำคัญ อะไรอ่ะ เออ
ก็หาตัวประธานกับภูมิภาคให้ได้ก่อน
ผม
แล้วที่ไหลที่เหลือมันก็จะ สัมพันธ์ไปทีละตัวตามที่มันเกี่ยวเนื่อง มันเหมือนวิชาแปลต้องโดดไปตรงนู้นโดดมาตรงนี้ วิชาสัมพันธ์น่ะ มันจะต้องสัมพันธ์ตั้งแต่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามสี่ไปเรื่อยๆ อ่ะ เพราะฉะนั้นถึงหาตัวประธานและภูมิภาคให้เจอก่อนหาที่สิ้นสุดของมันให้เจอก่อนแล้วมันก็อยู่ในช่วงนี้เท่านั้น แล้วก็ค่อยสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ อย่างนั้น ออกสัมพันธ์ ในสนามหลวงมันคือสิบห้า
จะเขียน
บรรทัดขึ้น
จะเขียนไม่ทัน
สิบห้าบรรทัดขึ้นไปนะบางทีก็สิบเจ็ด อย่างน้อยต้องเขียนถึงแปดหน้า แปดหน้าทุกวันนี้เราเขียนประมาณแค่สองสามหน้า ก็จะกินจนหมดก็ได้แปดหน้ามันจะเหลืออะไรไหม นี่ดังนั้น สัมพันธ์ ต้องพยายาม